ค่ะเพจ Tippy Life นะคะที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่แค่เรื่องเที่ยวนะคะ การทำงานเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของทิปด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะถามว่าวันๆนี่กินเที่ยวช็อปสามีเลี้ยงอย่างเดียวใช่ไหมจริงๆ อันนี้ก็คือการทำงานอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้มีคนมาตามถ่ายภาพทิปนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะ เพราะว่านอกจากวันนี้ทิปมาตรวจป้ายโครงการที่เสร็จแล้วนะคะ ก็กะว่าจะพาเพื่อนๆมาชมโครงการของทิปซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้านับคร่าวๆเนี่ยที่ทิปพัฒนา 40 ไร่มานะคะ ก็จะเหลือประมาณ 3 แปลงนะคะ จะเป็นล็อกลาประมาณ 1 ไร่อะค่ะ แต่ว่าโซนด้านหน้าสุดจะเหลือแค่ 2 งานแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาแวะมาดูเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งให้คนสวนนะคะ ทีมมา 2-3 ทีมเนี่ยมาช่วยกันทยอยตัดแต่งส่วนกลางแล้วก็ตัดแต่งต้นไม้อะค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ชมโครงการกันหรือเปล่านะคะ เพราะฝนก็ตกมาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ มีเรื่องจะโม้คือทิปเพิ่งสั่งซื้อโดรนมาจากออนไลน์นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือโดรน DJI นะคะ รุ่น mini 2 ค่ะ ซื้อมาราคาไม่เกิน 20,000 นะคะ มันเป็นโปรโมชั่นแบบมีแพ็ค มีกระป๋องกระเป๋า มี controller นะคะ ตอนนี้ที่มันเหลือ 3 ไร่สุดท้ายเนี่ย การที่เราจะมองภาพรวมของภาพใหญ่ๆ นอกจากการที่เราที่พอลาทิปออกแบบเนี่ยทิปจะคิดภาพรวมใหญ่บนกระดาษแล้วเนี่ย เราจะมองภาพรวมว่าตรงโซนไหนเราทำอะไรได้บ้าง ประกบกับฮวงจุ้ยนะคะ ที่ซินแสสมปองนะคะ เป็นคนให้คำแนะนำนะคะ วันนี้เนี่ยทิปก็จะเอาโดรนนะคะ มาบินเพื่อดูภาพรวมแล้วก็สำรวจโครงการนะคะ เนื่องจากว่าทิปเนี่ยปรับปรุงโครงการบ่อยบ่อยบ่อยเหลือเกินทุกเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็จะจัดต้นไม้ใหม่เดี๋ยวก็จะทำทางเดินใหม่ แล้วก็สิ่งสำคัญของการมีโดรนนะคะ มีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะ คือเราจะต้องมีใบอนุญาตนะคะ ซึ่งเราจะต้องขออนุญาตกับกสทช แล้วก็ CAAT ด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าสมมุติว่าเราบิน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 เล่นๆเนี่ยแล้วโดนคนฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ย ค่าปรับเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ 40,000 บาทเลยนะคะ ต่อครั้ง หรือว่าอาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อความชัวร์เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะจ้างเอา ถ้าโชคดีนะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ก็จะได้เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าเจ้าโดรนตัวนี้เนี่ย จะบินครั้งเดียวแล้วฝน ตกตุบลงมากลายเป็น0 บาทในครั้งเดียวหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะ ที่เราจะเอาโดรนมาบินแล้วฝนมันตกนะคะ ก็เลยทำให้เราถ่ายไม่ได้ คือตกจนถึงแบบ รอประมาณบ่าย 3ไม่มีความหวังก็เลยกลับบ้านนะคะ วันนี้ไม่น่าจะพลาดเหมือนวันที่แล้วนะคะ เพราะว่านั่งเช็คดูสภาพอากาศล่วงหน้าหลายวันแล้วก็ให้ซินแสทำนายด้วยนะคะ ว่ามันจะได้เวลาไหนที่ชัวร์ๆว่าฝนไม่ตกฟ้าเปิดแน่ๆนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ safe safe หน่อย แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าแต่งทำผมอะไรแล้วก็มาชิลๆตามสภาพอะค่ะ ให้คนขับรถไปพักค่ะ เดี๋ยวจะได้ขับไปตรวจงานเองค่ะ ปกติใช้คนขับรถตลอดเนี่ย เคยขับเองที่ไหนล่ะ เหมือนมาเรียนขับรถเลยอะ มีโรงเรียนสอนขับรถอยู่ในพื้นที่นะคะ สามารถ สามารถเรียนได้นะคะ
ต้อง
เดี๋ยวเราจะพาไปดู โรงเรียนสอนขับรถก่อนนะคะ อันนี้จะใกล้สุด อันนี้เป็นแปลงว่างค่ะ เป็น car care เก่านะคะ ซึ่งตอนนี้ car care เราย้ายไปอยู่ตรงปั๊ม2ล็อก หมดแล้ว อันนี้ก็เลยจะว่างอยู่ ก็คือทำเช่าโกดังออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถัดจากพื้นที่ให้เช่านะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนสอนขับรถค่ะ ซึ่งโรงเรียนสอนขับรถที่เนี่ยมันจะต่างจากที่อื่น คือว่าที่เนี่ยมีสนามสอบเป็นของตัวเองแล้วคือสอบมาเรียนสอบแล้วก็คือได้บัตรเลยที่นี่เลยจบ ก็จะมีที่เด่นๆของที่เนี่ยคือจะมีสอนขับรถบรรทุกแล้วเขาก็จะมีงาน มาฝากมาแจ้งในเพจของเขาด้วย เพราะว่าค่าตัวของพวกคนที่ขับรถบรรทุกเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ เดือนหนึ่ง3-4 หมื่น up นะไม่รวม OT เพิ่งรู้เหมือนกัน มีคนบอกบางคนอ่ะที่บ้านเขาทำรถบรรทุกอ่ะโลจิสติกอ่ะเขายังอยากให้ลูกเขายังให้ลูกชายตัวเองไปเรียนเลยเผื่อมาสลับคิวกับคนขับรถตัวเอง โรงเรียนสอนขับรถประมาณ6ไร่ค่ะ ในภาวะโควิดเนี่ยช่วงแรกๆที่มันมีการเปิดเปิดปิดปิดอ่ะเขาก็ คือเปิดไม่ได้เขาก็มาขอความช่วยเหลือเราทางโครงการเราก็ลดค่าเช่าให้ 50%นะคะ จะถามว่าเราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็เห็นใจคนเช่าเราก็เลยต้องช่วยอะแหละ แล้วก็พอโควิดเนี่ยแหละค่ะเราก็ไม่มีที่ไปค่ะเราก็มาเที่ยวในโครงการ มาถือโอกาสตรวจรายละเอียดนะคะที่ให้คนมาเก็บกวาดข้างถนนตัดแต่งต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็พอดีว่าลงต้นไม้เพิ่มหน้าโครงการของนพรัตน์20 บาทด้วย นพรัตน์20 บาทเนี่ยเขาก็จะทำธุรกิจพวกนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะมาขายแล้วก็ถ้ามาซื้อที่ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยก็จะได้ถูกกว่านี้อีกเพราะว่า เขาก็จะเหมือนให้แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเอาไปบวกต่อกำไรได้อยู่แล้วแล้วก็ของที่มีมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ที่คุยกับคุณปุ้ยที่เป็นผู้เช่าเราเนี่ยตั้งแต่เขามาอยู่ที่เนี่ยที่ซินแสสมปองมาวางฮวงจุ้ยให้เนี่ยธุรกิจมันก็ค่อนข้างดีแล้วเขาก็ขยายไปอีกโกดังหนึ่งนะแต่ว่าไอ้อันเนี้ยจะเป็นเครื่องใช้ใช่ไหมที่แต่ว่าอีกอันหนึ่งจะเป็น consumer product ที่จะเป็นพวกแฟบเหมือนพวกอะไรที่มันใช้แล้วมันหมดไปอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยนะคะว่าเขาขายอะไรกันค่ะเนี่ยค่ะป้ายโครงการนะคะก็อันนี้จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองตัวเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะซื้อเอามาปลูกให้เขาแล้วก็ลงแก้วตรงนี้เป็นต้นนีออน เมื่อวานเพิ่งสั่งให้คนสวนเอามาลง10 กว่าต้นมาแซมให้มันแน่นๆไม่ได้บอกเขาก่อนค่ะก็คือแวะมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อุดหนุนซื้อของไปแจกบ้างอันนี้จะเป็นมาสคอต เจ้าของนะคะ น่ารัก เนี่ยค่ะที่เขามีเนี่ย ก็จะมีชิปป๊อป นะคะ ก็จะเป็นรวมพวกส่งพัสดุทั่วไทยเลยภาพข้างในของศูนย์กระจายสินค้านะคะ ไม่ร้อนเพราะว่าเขาทำระบบลมเย็นที่เป่าตรงนี้ไว้ หารายได้เสริมนะคะก็แวะมาดูซื้อของที่นี่ได้เพราะว่ามันเป็นของที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันและราคาก็ไม่ถูกด้วยราคาไม่แพงด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวข้างในอ่ะมันก็จะมีศูนย์มีโกดังเพิ่มอีกอันนึงกำลังก่อสร้างไม่แน่ใจเสร็จหรือยังนะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นโกดังนะคะเป็นศูนย์สต็อกสินค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าที่เขาเช่าโครงการเราเนี่ยเขามีโชว์รูม80โชว์รูมนะคะก็จะมีแบรนด์ Ford Mazda Nissan Mitsu MG Suzuki ไม่รู้หมดหรือยังนะ ใช่หลังสังกะสีทั้งหมดเนี่ยคือของเราหมดเลยเหมือนกันเขาก็เช่าเราเขาก็จะเป็นสต็อกของนิสสันมิตซูวนๆเวียนๆมาป้ายอันใหญ่ๆอันนั้นก็ของเราเหมือนกันเป็นของบูไซนะคะเขามาเช่าเราหลายปีแล้วล่ะเนี่ยครับจะเห็นมองข้างหน้าจะเห็นไทยวัสดุรังสิตกับป้ายโตโน่คู่ๆกันเลยค่ะ จุดเด่นของโครงการเรานะคะ ก็มันจะอยู่ตรงข้ามป้ายของไทยวัสดุ แล้วก็ออกจากโครงการเราไปนะแค่นาทีเดียวก็ถึง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วค่ะ ใกล้ๆแต่เห็นผู้เช่าเยอะอย่างนี้นะคะ ก็ยังมีว่างอยู่ 2-3 แปลงนะคะ เพราะว่าเราก็คัดคนเช่าเราอยากให้ได้คนเช่าที่เหมือนคุยกับเรารู้เรื่อง แล้วก็เป็นคนรักความสะอาด แล้วก็เข้าใจในบริบทของโครงการเราว่าเราชอบต้นไม้ชอบความสะอาดอะค่ะมันจะได้ไปในทางเดียวกันนะคะ